โอ้ พ่อใหญ่เป็นไรนี่ คันจังเลย ถูใหญ่เลยพ่อใหญ่ โอ้ ถูใหญ่เลยพ่อใหญ่นี่ ต้องรีบไปดูก่อนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC นะครับผม พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม ในวันนี้ อัปเดตอาการของพ่อใหญ่นะครับ อัปเดตอาการของพ่อใหญ่ ตอนนี้อาการยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับผม หลังจากที่ตกมันไม่ออกนะครับ ตกมันไม่ออกก็คือมีอาการอั้นนะครับผม อั้นน้ำมันไม่ไหลนะครับ ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผม ตอนนี้ก็มาเปิดน้ำให้กินนะครับ ซึ่งในทุกๆ ปีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ปีที่แล้ว ตกมันไม่ถึงเดือนนะครับ ก็หายไปเลย เข้าปีนี้ก็ตกมันไปรอบหนึ่งแล้วนะครับผม ประมาณเกือบ 1 เดือนนะครับ ก็แห้ง น้ำมันไม่ไหลนะครับผม น้ำมันไม่ไหล น้ำมันไม่ออกมาเป็น 3 อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ ขมับแก้มก็ไม่มีน้ำมันไหลนะครับ แต่ว่าช้าง ดูจากอาการแล้ว ช้างเหมือนกับไม่รับแขกเท่าไหร่นะครับผม หน้าตา แบบว่าจะตึงๆ หน่อยนะครับผม เพราะว่าตกมันไม่ออกนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตอาการของพ่อใหญ่สุดหล่อ ให้ FC พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ได้รับชมกันนะครับผม เราก็ดูแลเขาเป็นอย่างดีนะครับ ที่เห็นมีปลอกขานะครับ มีโซ่ผูกทั้งสองขาก็เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ทั้งคนทั้งช้างนะครับ เพราะว่าช้างตกมันอั้น ตกมันไม่ออกนะครับผม อันตรายมาก ต้องเซฟป้องกันอันตรายทั้งคนทั้งช้างนะครับ ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายช้างหรือว่าทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ พ่อใหญ่ไม่ได้เพิ่งเป็นอย่างนี้นะครับผม ในรอบหลายๆ ปี พ่อใหญ่จะตกมันแบบนี้แหละครับผม กระปิดกระปอยนะครับ บางปีนี้ตกมัน 2 เดือน 3 เดือนหายแล้ว ควาญยังเข้าไม่ได้ก็มีนะครับผม ต้องใช้เวลา เนื่องด้วยช้างพ่อใหญ่นี้มีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ช้างสมบูรณ์ตลอดนะครับผม ไม่เคยผอมนะครับ ก็เลยอาจจะตกมันช้าหน่อยนะครับ นานหน่อยครับผม ดูงาครับ เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ด้วยนะครับผม พ่อใหญ่ป่วยนะครับ ตกมันกระปิดกระปอย อาการไม่ดีขึ้นเลยนะครับผม เข้าออกก็ต้องระวังนะครับ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่หน้าตาขึงขังมากครับ ปีนี้ ก็มี FC บางท่านนะครับ มาเยี่ยมพ่อใหญ่เหมือนกันนะครับผม เราก็เซฟป้องกันไว้ก่อนนะครับ ก็แจ้ง FC อยู่นะครับ บอกว่าถ่ายรูปยังไม่ได้นะครับผม เพราะว่าพ่อใหญ่มีอาการตึงๆ นะครับ ขนาดผมเข้าไปทุกวันก็ยังระวังนะครับ ระแวดระวัง เพราะว่าพ่อใหญ่นี้หันตามตลอดเลยนะครับผม ก็เหมือนแบบอะไรที่มันอั้นๆ นะครับ มันไม่ปลดปล่อยนะครับ มันจะไม่สบายนะครับผม มันจะไม่โล่งนะครับ อาการก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับ เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ด้วยนะครับ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผม อัปเดตอาการให้ชมนะครับ วันนี้พ่อใหญ่ก็ยังหล่อเหลาเหมือนเดิมนะครับ คิดถึงพ่อใหญ่ให้มากๆ นะครับ ทุกท่าน พ่อใหญ่หายตกมันเมื่อไหร่นะครับ ก็จะได้โชว์ตัวแล้วครับผม เดี๋ยวเสร็จจากนี้ให้พ่อใหญ่กินน้ำเสร็จแล้ว ว่าจะโยนไม้ง่ามให้พ่อใหญ่ได้เล่นนะครับผม เพื่อได้คลายเครียดนะครับ นี่ครับ ไม้ง่าม FC ก็อยากเห็นพ่อใหญ่นะครับ พ่อใหญ่ก็สบายดีนะครับผม เราก็ดูแลเขาเป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าอาการของเขายังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็เฝ้าดูแลกันไปนะครับ ใกล้จะหายดีแล้วนะครับผม ไปเรื่อยๆ นะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ เอาละครับ เต็มจอเลยครับ พ่อใหญ่อ้วนมากครับผม ตกมันยังไม่ผอมเลยนะครับ สมบูรณ์มาก หลังจากที่กินน้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้โยนไม้ง่ามให้เล่นนะครับผม ขอย้ำนะครับ นี่คือปฏิกิริยาของช้างตกมันยังไม่หายนะครับ ยังไม่สุดนะครับผม โดยเรามีวิธีการนะครับ มีวิธีการช่วยให้ช้างได้คลายเครียดนะครับ โดยการที่โยนไม้ง่ามนะครับ ให้ถู ถูตามซอกหูนะครับ ซอกแก้ม ตามลำตัวนะครับผม เพื่อให้ได้คลายเครียดนะครับ เนื่องด้วยช้างตกมันไม่สามารถที่จะเข้าไปปลดโซ่พาเดินได้นะครับผม ยิ่งตกมันไม่ออกนะครับ ตกมันกระปิดกระปอยอย่างนี้ยิ่งอันตรายนะครับผม เราก็ไม่ได้มีเจตนาเป็นการทำร้ายเขาแต่อย่างใดนะครับ ไม่ได้ทรมานเขาแต่อย่างใดนะครับผม ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม ดูเหมือนว่าพ่อใหญ่จะสบายตัวขึ้นเยอะนะครับผม ตอนนี้ เพราะว่าได้ถูไม้ง่าม ช้างซึ่งอยู่ในหลักเดิมนะครับ เป็นเวลาหลายเดือนนะครับผม ไม่ได้เดินแล้วก็ไม่ได้ถูต้นไม้ตามธรรมชาตินะครับ เราก็มีวิธีการที่จะช่วยเหลือเขานะครับ โดยการที่ให้เขาได้ถูกับไม้ง่ามนะครับผม เป็นศาสตร์ตำราของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ที่เราเคยเห็นมานะครับ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับผม เราก็เอามาปรับใช้นะครับ กับช้างตกมันของเรา พ่อใหญ่ หวังว่าพ่อใหญ่คงจะหายเร็วๆ นะครับผม จะได้พาออกเดินนะครับ ขอกำลังใจจากแฟนคลับด้วยนะครับ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผม ส่งกำลังใจมาให้พ่อใหญ่กันเยอะๆ นะครับ วันนี้เราก็ขอจบคลิปอัปเดตอาการของพ่อใหญ่ในวันนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้รับชม ท่านใดที่เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้นะครับผม มาคอมเมนต์นะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เงินทองมีใช้ไม่ขาดมือนะครับ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ